สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะฮะบรรยากาศของงานเร่งๆรีบๆอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้กับชุดเครื่องเสียงครับวันนี้สองคูณสอง สี่คูณสี่ แล้วก็แปดคูณแปด ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วนี่
บ่ายสองสามสิบสามครับ
บ่ายสองสามสิบสามนาทีนะครับวันนี้ยี่สิบสองธันวาคมอัปเดตโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีบ่ายสอง สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ กับชุดเครื่องเสียงครับสองคูณสอง สี่คูณสี่ แล้วก็แปดคูณแปดนะครับเร่งส่งมอบลูกค้าทุกวันอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆให้ได้เลือกชมเลือกสรรหากันนะวันนี้นี่ครับอุปกรณ์แหลกต่างๆทยอยส่งลูกค้าด้านหน้าเนี่ย อย่างลูกค้าก็มารับครับนี่หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดสิบกว่าคันหกชุดหกชุดแล้วรถก็มาจอดอยู่หน้าร้านครับรอรับครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางครับลูกค้าก็มารับได้นะที่ร้านแต่ที่มาที่ร้านก็อย่าลืมผ่านประตูฆ่าเชื้อนะครับนี่นะครับ เยี่ยม นี่ครับ โบกมือควักควักมือเรียกให้เราได้ชมกันนะครับวันนี้นี่ครับก็ทยอยเร่งประกอบกันวันนี้อัปเดตโปรโมชั่นต่างๆว่าหาป๋าเกียงเลยนะ ไม่รู้ว่าป๋าเกียงมีหรือเปล่าป๋าเกียง เนี่ยอุปกรณ์เครื่องเสียงกันนี่บรรยากาศก็ประกอบสดครับวันนี้ นี่ครับก็ทยอยส่งมอบลูกค้าสั่งจองเข้ามาบรรยากาศวันนี้อัปเดตโปรดีทีเด็ดยาม บ่ายๆนะวันนี้สิบสี่นาฬิกาประมาณยี่สิบห้านาทีนะ นี่ครับ วันนี้สองคูณสอง สี่คูณสี่ครับทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดนะครับวันนี้ก็เตรียมขึ้นรถแล้ววันนี้ครับ รันสองคูณสองก่อนนะแล้วก็สี่คูณสี่เป็นรอบเย็นวันนี้สองคูณสองโปรโมชั่นนะครับทั้งหมดยี่สิบสี่เซตยี่สิบสี่ไหมจันดิม
ครับยี่สิบสี่
ปันยี่สิบสี่ชุดนะ
ใช่ครับ
กินปลาใช่ไหม
กินปลาก็มีครับ แล้วก็ชุดสามหมื่นห้าก็มีครับผม
ครับแล้วก็ชุดกินอะไรกินหมูไหมเนี่ย
ครับ ไม่ครับชุดหมูกระทะ
ทีมทีมงานหมูสาว <laughs> นี่ครับลำโพงที่เราใช้ตอนนี้เราเลือกเป็น ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อเนี่ยตัวนี้โอ้ตัวนี้อยากให้ฟังเสียงครับตัวนี้ ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อดู spider ครับ มีที่ล็อก spider เรียบร้อยครับไว้สี่นิ้วครับเป็นนี่ แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะตัวนี้ อ่าตู้พร้อมหล่อก็ ห้าพันสามร้อย บาท sub bass เทอร์โบไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดตัวนี้ครับ มาดูว่ายี่สิบสี่ชุดไปไหนบ้างต้องไปดูบิลเนาะต้องดูบิลรายการเนาะ นี่ครับดูบิลรายการ นี่ครับสองคูณสองโปรโมชั่น สามหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต้องทยอยเร่งแพ็คครับนี่ครับตัวนี้เรานี้ตัวนี้ตัวนี้คือ อ่า sub bass กำลังเร่งประกอบครับเราอัปเดตทุกวันให้ได้ชมกันนะครับนี่แผนกนี่ครับเสียงกลางก็กำลังนี่ครับประกอบ แล้วก็แพ็คส่งครับตัวนี้แพ็คส่ง นี่ครับประกอบแล้วก็แพ็คส่ง packing ส่งลูกค้านะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆทยอยส่งมอบท่านที่สั่งจองเข้ามาตัวนี้ก็คือประกอบนี่ครับ อุปกรณ์เชื่อมเพจกันวันนี้ โอ้นี่ครับดูเพจเราคนที่ใช้วันนี้ นี่นะครับ ทยอยส่งมอบท่านที่สั่งจองเข้ามานะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด ที่ที่หนึ่งก็เป็นรุ่นที่ถือว่าลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็ขายดีนะครับนี่ครับพาชมบรรยากาศอัปเดตโปรโมชั่นมากมายวันนี้นะครับเทอร์โบ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับตู้เปล่านะครับ นี่เป็นขอบตัวนัดใช่ไหมดูดูขอบหน่อยเลย นี่ครับหอบโดนัทครับดูครับนี่ sub bass กระเดื่องลองลองเล่นครับเหยียบแล้วกระเดื่องครับ แน่นเนียนวันนี้วันนั้นเราลองเนาะ
แน่นครับนี่ครับ
ครั้งละสิบสองใบครับวันนั้น ว่าจะลองให้มันไปเลยแต่มันไม่มันไม่ร่วงครับวันนั้น คือเราเวลาเวลาลองในละครั้งนี้เราจะลองหมดเลยนะ
อะไรครับ
เราแบบชนิดคือถ้าไฟก็คือร้อยโวลต์เลยใช่ไหม
ครับผม
วันนั้นเอาไฟร้อยโวลต์ช็อตครับวันนั้น
ตัวนี้ดุดันครับ
ดูดันนะตัวนี้ดูดันครับรอดตัวนี้นี่ถือว่ารอดที่ว่าเราในการทดลองคือลำโพงที่จะใช้ในการ ลองเสียงลูกค้านี่คือต้อง ต้องผ่านมืออาจารย์ดีมนะครับสายโหด เปิดรถแห่จนได้เอารถเข้าศูนย์ครับซื้อรถ ซื้อรถอันนั้นมา ออกรถมาได้ประมาณยี่สิบวันเอารถไปเข้าศูนย์หัวรถแตกครับหัวรถฉีก นะครับนี่ครับบรรยากาศก็นี่ครับพาชมอัปเดตทุกวันนะโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับยี่สิบสี่ชุดนะครับ น่าจะหลายจังหวัดต้องดูบิลรายการส่งของวันนี้สองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดนะครับ sub bass เทอร์โบพร้อมดอกก็ สองพันสี่ร้อย ห้าสิบ บาทครับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ไม้อัตราภูเขายี่สิบมิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนี่ครับประกอบเสร็จก็ลูกค้ามารอรับใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับ
นี่ลูกค้ารอรับแล้วสองคูณสองครับจะเป็นสี่คูณสี่นะครับ นี่ครับดอกลำโพง ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อ วันนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณเกือบสี่สิบถึงหกสิบถึงเจ็ดสิบใบ ถึงประมาณหกสิบใบนะครับตัวนี้ นี่นะ นี่นะครับ กำลังเตรียมประกอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงครับชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ เดี๋ยวสมมติลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับโปรโมชั่นอุปกรณ์มากมายเบตเตอร์เลตมากมายนี่ครับ อุปกรณ์กล้อง rack อุปกรณ์ต่างๆครับทยอย นี่เสร็จแล้วก็ไปลองใช่ไหมคราวนี้ นี่ก็ไปที่ห้องลองเสียงครับวันนี้ประกอบเสร็จไปห้องลองเสียงแล้วเอาขึ้นรถให้ลูกค้านะครับ ด้านหน้าก็กำลังเตรียม packing งานส่งมอบโอ้โหหลากหลายรายการครับด้านหน้า นี่ก็เป็น rack ตัวนี้ครับ rack สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท rack แปด ยู หรือยี่สิบสี่นี้ก็กำลังเตรียมครับ ทยอยส่งลูกค้าทีละชุดทีละชุดนะครับ พรุ่งนี้จะมีการลดราคาสินค้ามือสองนะครับกับสินค้าอุปกรณ์ตู้ลำโพงนะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามธันวาคม จะมีการประกอบอุปกรณ์ต่างๆทยอยส่งมอบยี่สิบสี่ชุดสองคูณสองแล้วก็สี่คูณสี่ วันนี้ทีมงาน ที ดี ห้า เดินทางไปที่อุดรธานีมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับสลับเซตแปดคูณแปด สี่คูณสี่แล้วก็อีกหนึ่งทีมก็ไปที่จังหวัดนครพนม อ่า ทีมอาจารย์เอกใช่ไหมนครพนมมุกดาหารสกลนครนะครับแบ่งทีมกันไปวันนี้ออกทั้งหมดสองคันสำหรับทีมงาน ที ดี ห้า นะครับแล้วก็ ที ดี สี่ ครับ เดี๋ยวอาจารย์ดีมก็ประจำการอยู่ที่ลานนะครับ ขอบคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับนี่ยี่สิบสี่ชุดเดี๋ยวจะรันให้ชมช่วงเย็นๆนะว่าไปที่จังหวัดไหนบ้างครับสำหรับยี่สิบสี่ชุดนี้นะครับไปที่จังหวัดไหนบ้างรายชื่อใครที่สั่งจองไว้นะครับนี่สองสามวันก็ นะครับก็ใกล้จะถึงครับตอนนี้ครับสองสามวันที่ลูกค้าสั่งจองขึ้นมาถ้าเป็นขนส่งโลจิสติกก็หยุดรับถ้าเป็นตู้ sub bass อย่างนี้ขนส่งหยุดรับวันที่ยี่สิบห้าธันวานะครับลูกค้านะครับรีบสั่งจองวันนี้นะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วันสุดท้ายที่ขนส่งขนาดใหญ่จะรับตู้ sub bass แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คือไม่รับแล้วนะครับ ก็จะเป็นสินค้าขนาดเล็กนะครับ หลังจาก ยี่สิบห้า ไปก็จะไม่รับแล้วนะครับสำหรับสินค้าชิ้นใหญ่นะครับ แต่สินค้าชิ้นเล็กๆเช่นพวก rack พวกอุปกรณ์เบตเตอรี่ดอกลำโพงอย่างนี้ ยังส่งได้ไม่มีวันหยุดจนถึงอ่าปีหน้านะครับ คือสินค้าชิ้นเล็กเนี่ยนะครับ หยุดรับตลอดนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ ส่วนสินค้าชิ้นใหญ่ๆ ยี่สิบห้า วันสุดท้ายนะครับ สั่ง ยี่สิบหก ไม่ได้ส่งให้นะครับ สั่ง ยี่สิบหก นะครับ คือ ยี่สิบหก ก็คือ อ่าขนส่งขนาดใหญ่เขาไม่รับสินค้าขนาดใหญ่แล้วนะครับ ลูกค้าที่จะสั่งจองก็คือ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสี่ นี้เป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดรับสินค้าขนาดใหญ่ ส่วนตู้เสียงกลางนี่ก็คือ ถ้าไม่มีดอกน้ำหนักไม่เกินก็เคอรี่ก็ยังรับตัวนี้ครับยังรับอยู่รับเสียงกลางนะครับ ถ้าเป็นตู้เปล่าอย่างนี้นะครับส่วนตู้พร้อมดอกหนักๆอย่างนี้ก็ วันสุดท้ายแล้วนะยี่สิบห้าใช่ไหม
ครับผม
ยี่สิบห้าเป็นวันสุดท้ายที่จะจะรับสินค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็วางแผนการสั่งสินค้าให้ดีนะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้วันสุดท้าย ถ้าสั่ง ยี่สิบหก ก็ไปรับวันที่หนึ่งมกราคมหลังปีหน้านะ
ครับผม
ถ้าสั่ง ยี่สิบหก ก็คือปีหน้าไปแล้วครับเขาจะส่งได้ปีหน้า
รับปีใหม่ครับ
หลังปีใหม่ถึงจะรับสินค้าได้
ครับ
แต่ถ้าสั่งก่อน ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ก็ยังส่งทันปีใหม่นะเขาจะเคลียร์ให้ทันปีใหม่ทุกรายการลูกค้าก็วางแผนการเดินทาง
ครับผม
วางแผนการสั่งสินค้าให้ดีส่วนมารับที่หน้าร้านก็ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับร้านปิดวันที่ หนึ่ง สอง สาม อ่ามกราคมนะครับ ปิด ถ้าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม ประมาณ สาม วันก่อนนะตอนนี้เนาะ
ครับ
ถ้างานไม่เร่งเนาะ นะครับ
ใช่ครับประมาณสาม
คือสามสิบเอ็ด เรามาเก็บตกลูกค้าที่เดินทางจากกทมจากต่างจังหวัดมารับสินค้านะ
ครับ
ก็คือ นะครับ ก็คืออาจจะปิดประมาณสัก สามสิบเอ็ดอาจจะปิดประมาณสัก ไม่เกินห้าโมงเย็นนะ
ครับผม
สามสิบเอ็ด ธันวาคม นะครับส่วนลูกค้าที่จะเดินทางมารับที่ร้านก็มารับได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับวันที่
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม นี่ร้านหยุดนะหยุดสามวัน
ร้านหยุดครับ
นะ
ครับ
อาจจะมีสี่เพิ่มนะ
ร้านหยุดมาสามครับผม
แล้วจะเองอาจจะมีสี่เพิ่มนะตัวนี้วันที่สี่ต้องต้องรอดูอีกรอบนะครับอ่ะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ รอดูทีมป้าตอง
นะครับเผื่อป้าตองยังไม่สั่งอะไรเงี้ย อ่ะฝากติดตามโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับ ดอกลำโพง ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อนะตัวนี้นี่ฝากติดตามทุกโปรโมชั่น sub bass เทอร์โบไม่อัตราของวันนี้สองคูณสอง ยี่สิบสี่ ชุดเตรียมอุปกรณ์นะวันนี้มีชุด rack อุปกรณ์ต่างๆ ก็ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามาฝากติดตามทุกอ่านาทีอัปเดตทุกวันอัปเดตทุกนาทีให้ได้ชมกัน อัปเดตทุกโปรโมชั่นที่อุบลราชธานีครับมือหนึ่งมือสองก็มาชมได้ที่ร้านอยู่ที่โซนสองก็เป็นมือสองอ่าด้านหลังครับด้านหน้าเป็นโซนสินค้าใหม่นะฮะนี่ก็เป็นประกอบอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ